งานนี้เรียกได้ว่าปังแบบสุดๆ ฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ mami ที่ได้ดึงสองคู่จิ้นสุดฮอตพูห์พาเวล ขึ้นแทนพรีเซนเตอร์คู่ใหม่ล่าสุด ร่วมสร้างความฟินในงาน mami Perfect Love with พูห์พาเวล โดยผู้บริหารสาวมากความสามารถคุณสัสิบุตร CEO แบรนด์ mami บริษัท IMG World จำกัดค่ะยังได้ร่วมกล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้พร้อมเผยความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับพูห์พาเวลนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด mami Perfect Portrait Serum และ mami Sun Blue Day Cream ค่ะ โดยตัว mami Perfect Portrait Serum เป็นเซรั่มสุด perfect ทำให้ผิวคุณสวยสมบูรณ์แบบ เซรั่มบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นกระชับอิ่มฟู ช่วยฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำและหย่อนคล้อยนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวคือ mami Sun Blue Day Cream ปกป้องผิวคุณจากรังสี UVA UVB และแสงสีฟ้าทุกชนิด เป็นครีมกันแดดเนื้อบางเบา สบาย ปราศจากน้ำหอม ช่วยปกป้องผิวคุณจากรังสี UV ค่ะ
ก็วันนี้เป็น ฤกษ์ยามงามดีเปิดตัว <laughs> อย่างเป็นทางการค่ะพรีเซนเตอร์ของมามิคู่ใหม่นะคะ ก็สำหรับคุณพาเวลก็จะเป็นตัวกันแดด Sun Blue Day Cream SPF 50 PA +++ นะคะ
ครับ
แล้วก็ของคุณภูก็จะเป็นตัว Perfect Portrait Serum ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากแบรนด์มามิเลย นี้เจอกันครั้งที่2 เนาะครั้งแรก
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
เราเจอกันตอนที่ไป shooting กันก็ทั้งสองท่านน่ารักมากค่ะแล้วก็
โอ้โห
<laughs>
แบบทำเพราะวันนั้นที่ไป shooting กันเราเจอกันตั้งแต่เช้าเลยทั้งสองท่านก็แบบ
อ่า
professional มากๆ ครั้งแรกเลยที่เจอเขาก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน EP 1 ก็เลยไป
อ่า
First Premiere
เห็นใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะสองคนนี้แบบหน้าตาน่ารักดูดีมาก แล้วก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ เพราะเห็นเขาสองคนอะติดเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อยมาก แล้วก็เลยแบบน่าจะมานะคู่นี้ แล้วก็พอได้เจออะค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความตั้งใจทำงานและตัวเขาทั้งสองท่านนะคะก็มีความเหมาะสมที่แบบเหมาะกับสกินแคร์มากๆ เพราะว่าดูสะอาดดู clean แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดี ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลย แล้วก็อยากจะลองขยายกลุ่มเป้าหมายดูด้วยให้เข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นอย่างตัวเซรั่มอะค่ะ ก่อนหน้านี้เราจะมีแยกเป็นสูตรๆเนาะ3สูตร4สูตร แล้วก็อย่างพอเป็นตัวใหม่อะค่ะ เราก็จะรวบรวมผลิตคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างเข้ามาไว้ในขวดเดียวให้รู้สึกว่าใช้ได้รวดเร็วและได้ง่ายยิ่งขึ้น กลุ่มเป้าหมายก็อยากจะให้เป็นกลุ่มลูกค้าที่รู้สึกว่าดูแลตัวเองได้อย่างครบครันอาจจะเป็นวัยทำงานที่ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบอย่างนี้ แล้วก็อย่างครีมกันแดดค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่แล้ว แล้วก็เราก็ใส่บำรุงเข้าไปด้วย ก็กลุ่มเป้าหมายก็อยากให้เขาเป็นกลุ่มทำงานนักศึกษาหรือแม้แต่น้องๆที่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่ มีข้อจำกัดในด้านเวลาก็อยากจะโฟกัสกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
รู้สึกยินดีมากๆที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของมามินะครับ เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราด้วย เป็น
โอ้เรียกได้ว่างานยิ่งใหญ่ครั้งแรก
งานที่ยิ่งใหญ่ วันแรก
ตื่นเต้นมาก
เรายังพูดกันอยู่เลยว่าเราโชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับคุณแพตตี้นะครับแล้วก็เหมือนเป็นงานชิ้นใหญ่มากๆที่เราแบบได้รับโอกาสนั่นแหละรู้สึกยินดีมากๆแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่สามารถใช้ได้ไลฟ์สไตล์ tie-in ได้ตลอดครับ
โอ้ของภูอย่างที่บอกก็คือตื่นเต้นแบบสุดๆ เพราะว่าเป็นแบบงานใหญ่ครั้งแรกแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ mami ครับเป็นตัวเซรั่มก็ทดลองมาแล้วก็สุดยอดครับเรียกได้ว่าผิวเต่งตึง ชุ่มชื้นฉ่ำแน่นอน
ก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะได้ที่หน้าร้านของเรานะคะ เรามี 3 สาขาที่ Center Point of Siam Square นะคะ แล้วก็ที่พระราม 9 แล้วก็ Central Westgate นะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ช่องทางค่ะ Shopee Lazada Line Shopping แล้วก็เว็บไซต์ mamiscos.com ค่ะ